ปั้นแต่ง ปั้นแต่งคือร้านกาแฟที่มีการพัฒนามาเป็นร้านขายสินค้าประเภทดินเผาที่มีจุดเด่นในด้านของการรับเคลือบชิ้นงานให้มีความคงทนสวยงามกว่าเดิมโดยใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงในการเคลือบผิวซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยก่อนที่จะพัฒนามาเป็นร้านขายสินค้านั้นทางร้านได้มีการเก็บข้อมูลจากลูกค้าที่มานั่งดื่มกาแฟว่าที่บ้านด่านเกวียนยังขาดเหลือสินค้าหรือบริการประเภทไหน เมื่อได้รับข้อมูลตามที่ต้องการแล้วจึงได้เริ่มผลิตสินค้าก็คือตุ๊กตาดินเผากระถางต้นไม้แนวแฟนซีและงานดินเผาสำหรับตกแต่งสวนรวมถึงการรับเคลือบชิ้นงานด้วยและยังมีกาแฟสำหรับบริการลูกค้าอยู่เช่นเคยซึ่งสามารถเป็นทั้งที่พักผ่อนและซื้อสินค้าได้ในที่เดียว